สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด หนึ่งสี่สอง เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ด จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ ก็ขอทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดห้าเจ็ดแปด แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองแปดสี่ แปดห้าแปดเจ็ด สี่เจ็ดสาม ห้าแปดเจ็ด สี่เจ็ดแปด ห้าสี่เจ็ด จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่แปดแปดสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ ก็ขอเพื่อนทุกคนโชคดีนะ สี่กับเจ็ดมาเหมือนกันต่างกันหนึ่งกับศูนย์ ห้ากับแปด ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ